นี่ครับทุกคนเป็ดอบปิ๊บของเราครับแหมเอาฟางใส่ให้มันได้อารมณ์ เหมือนไก่อบฟางแต่นี่ของเราเป็ดครับดูสีสันครับ สวัสดีครับป้าอำนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้วัตถุดิบของเราครับเป็ดครับนี่ผมจะเนี่ย เป็ดอบปิ๊บครับเครื่องของเขานะครับพริกแห้งครับ ขมิ้นเนาะเม็ดพริกไทยครับแกนหอมป้อม หอมขาวหอมแดงหากผักชีครับจะไคร้แล้วก็ใบชาครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาตำเครื่องมักกันเลยครับ ซอยจะไคร้นะครับ ต่อไปก็ ซอยขมิ้นครับขมิ้นนี่ใส่นักๆนะครับมันหอม นี่ครับหอม หากผักชีครับ แกนหอมป้อม พริกไทยเม็ดครับใส่ไปเลยครับ พริกครับ นี่ครับ ตำเลยครับ รุนแรงไปหน่อย ต่อไปอันนี้ครับเกลือครับ ใส่ไปเลย แล้วก็นี่ครับ ขมิ้นกับจะไคร้ครับ ใส่ไปเลยครับ เหมือนเดิมครับตำครับเพื่อนๆเออ หยาบๆนะครับเดี๋ยวไปมักกันครับ มักเลยครับ อืม นี่ครับใส่เครื่องไปแล้วก็คลุกครับ คลุกไข่ๆเป็ดเลยครับ เปิดไก่ครับผมลองเป็ดพอครับ <laughs> ไก่เนี่ยวันนั้นแหละครับ คลุกมันเข้าไปเลยครับ หมูนี่ก็สมุนไพรก็ยัดต้องขี้ปุ่มมันครับ นี่เนาะตีตะกี้เหลือครับ ยัดเข้าไปด้วยครับจะไข่มัน อืม อันนี้ผมปาดก้นมันเอาแล้วนะครับที่ว่าเหม็นๆนะครับความสาบ ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับ เดี๋ยวจะมักละไว้สัก สองชั่วโมงครับแล้วก็มาอบปิ๊บนะครับ นี่ครับละวันนี้เลยครับสองชั่วโมงครับ นี่ครับเราจะเสียบเป็ดแล้วครับทุกคนครับ หัวตั้งนะครับ ใส่น้ำลงไปครับ ใส่ใบเตยไปได้ครับเพื่อความหอม แล้วก็เป็ดของเขาครับ แทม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  นี่ครับ เสียบเรียบร้อยครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปอบกันครับ อ่านี่ครับเป็ดของเขาก็ได้ตีแล้วครับคำนี้ก็ เล้งให้มันซื่อๆนะครับ นี่ครับอ้าวละไว้เลยครับ รออย่างเดียวครับคำนี้เป็ดอบครับเป็ดอบปิ๊บอืม ผ่านไปสามนาทีแล้วครับระหว่างรอ <laughs> ไฟอ่อนๆนะครับใส่ถ่านรอบเดียวเลยครับ เดี๋ยวสักสี่สิบนาทีเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูครับ จะท่าหรือว่าจะโล่เล่เดี๋ยวพอกันครับ <laughs> เป็ดอบปิ๊บครับผม เดี๋ยวลองเปิดดูครับเพื่อนๆ โอ้น้ำจะแห้งครับเดี๋ยวผมต้องเติมน้ำนะครับทุกคน เติมน้ำไหมครับ อ่าถ้าแบบเปิดพอนี่ไม่ได้กินแล้วนะครับนี่เรียบร้อย ปิดครับ เล้งซื่อๆหน่อย อ้าว นี่ครับทุกคนผมจะเอา ให้มันมีกลิ่น อบฟางนะครับนี่ ผมเตรียมฟางมาครับ เอาหมวกซามได้ครับ จะใส่นะครับเดี๋ยวเหม็น นี่ครับเอากิน เอากินแบบอบฟางนะครับอืม งั้นเขาเนี่ยไก่อบฟางนะครับนี่เป็ดอบฟาง ดูครับจ้างมาแรงครับคำนะครับยุงก็ครบไปไปเปิดดูเลยครับ เป็ดอบปิ๊บ แทมแทม อือหือ สีสันสวยงามครับ นี่ครับทุกคนเป็ดอบปิ๊บของเราครับแหมเอาฟางใส่ให้มันได้อารมณ์ เหมือนไก่อบฟางแต่นี่ของเราเป็ดครับดูสีสันครับ น้ำไหนนี่ครับน้ำมันมันครับ มาครับทุกคน เป็ดอบปิ๊บครับ นี่ผมซับมาเรียบร้อยแล้วครับ น่องครับ อือหือ ฉ่ำ เครื่องสมุนไพรครับ อืมเป็ดมีความมัน นี่มีดซับ นะครับ เครื่องสมุนไพรอยู่ในต้องมันนี่ครับ เอาก่อน อืมดูครับ กินได้หมดนะครับนี่ อืมเหมาะ อืม เข้าเนื้อเลยครับรสชาติดี เป็ดนี่เหนียวไปหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวดูเนื้ออกแล้วนะ ลืมบอก ล้ำแต่หนา <laughs> ลืมครับ หน้าหนาวบ้านเขานะครับ ทางเหนือส่วนมากเนี่ยเขาจะเนี่ยพวกไก่อบฟางครับนี่ผมลองเอาเป็ดมาอบ มาคนกับอบปิ๊บ หน้าอกเป็ดนี่มันจะเนื้อแน่นนะครับ อืมนี่ครับหนังกรอบๆดูครับ กับเครื่องสมุนไพรในตองนี่เข้ากันขนาด อืม มือนี้ต้องใช้มือครับ นี่เนื้อหน้าอกมันครับ ช้ำๆ เมนูนี่นี่บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับเพราะว่าตำเครื่องเข้าไปใน ตัวเป็ดมาแล้วครับ อกเป็ดนี่เนื้อแน่นเหมาะ เอามีดมาเลาะช่วยเลาะด้วยครับ <laughs> มันต้องได้บรรยากาศเอามือฉีกตัวถึงจะเหมาะ มืออย่างอีซี่ <laughs> ล้ำแต่หนา นะครับ คอมัน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกินเป็ดอบก่อนครับ จะได้ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมแล้วป้ากันมาคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ตื่น